Chapter 14 Sent to ในถิ่นทุรกันดารในเดือนพฤศจิกายน หญ้าและต้นไม้เหี่ยวเฉาไปหมดแอร์ละมันก็ดูเยือกเย็นภายใต้แสงจันทร์ภูเขาและป่าไม้ที่ห่างไกลกลายเป็นสีเทาและดำ ผสมผสานกับท้องฟ้าและผืนดินความมืดนั้นมืดมากจนผู้คนรู้สึกตื่นตระหนกและหวาดกลัวโดยไม่มีเหตุผลในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ เช่นรูโอแลนด์อดไม่ได้ที่จะนึกถึงคำที่คนเหล่านั้นพูดเมื่อเธออยู่ในรถในตอนเช้าและเธอกลัวที่จะมองย้อนกลับไปและมองไปรอบๆขณะที่เธอเดินเกรงว่าเธอจะปะทุหมาป่าหรือหมีตาบอดมาจากไหน จุดจุดหมู่บ้านเต่าฮัวอยู่ห่างจากเกาซานถุน4 หรือ 5 ไมล์และมีถนนบนภูเขาที่ขรุขระระหว่างสองหมู่บ้าน ถนนสายนี้เดินได้ตอนกลางวันแต่เดินยากหน่อยตอนกลางคืน หากคุณไม่ระวังหลุมบ่อบนถนนอาจทำให้คุณล้มลงได้ การตีลังกาขนาดใหญ่หรือคลิกจะตบข้อเท้าของคุณโดยตรงเช่นรูโอแลนต้องสังเกตสภาพแวดล้อมและระแวดระวังตลอดเวลาและต้องสังเกตสภาพถนนผ่านแสงจันทร์จางๆเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองล้มหรือเคล็ด ในกรณีนี้ร่างกายอ่อนเพลียมากกว่าตอนเช้าและยังเดินไม่ถึงครึ่งทาง เธอเหนื่อยมากและหายใจไม่ออกจนแทบจะขยับไม่ได้เฮ ร่างกายเล็กๆที่ไม่น่าเชื่อนี้ เธอนั่งอยู่บนก้อนหินข้างถนนเต้นขาและบ่นเกี่ยวกับร่างกายของเธอถนนส่วนนี้ถ้าคนร่างกายปกติเดินจะเหนื่อยหน่อยเป็นที่สุด เช่นเดียวกับเธอเธอเดินเพียงครึ่งทางของถนนส่วนนี้ เหนื่อยและเป็นอัมพาต หลังจากถอนหายใจ 2-3 ครั้งเธอก็ตัดสินใจอย่างลับๆว่าเธอต้องดูแลร่างกายของเธอเป็นภารกิจหลักในปัจจุบัน โดยบอกว่าร่างกายของเธอคือเมืองหลวงขององค์การปฏิวัติ หากปราศจากร่างกายที่ดี เธอไม่สามารถทำอะไรที่เธอต้องการได้ ก็ต่อเมื่อร่างกายของเธอแข็งแรงดี เธอจึงจะมีแรงไปต่อได้ทำสิ่งต่างๆมากขึ้นชีวิตของเธอจะพลิกผันและชีวิตของเธอก็จะมีความหมายฉันกำลังคิดเรื่องนี้ด้วยความคึกคะนอง ทันใดนั้นก็มีเสียงฝีเท้าตามหลังเขามาเช่นรูโอแลนตกตะลึงความคิดที่น่ากลัวบางอย่างเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และหนังศีรษะของเธอมึนงงเล็กน้อยด้วยความตกใจ เธอค่อยๆหันกลับมาและเตรียมสิ่งที่เลวร้ายที่สุดในใจของเธอแล้วอย่างไรก็ตาม เมื่อเธอหันหน้าไปและเห็นจางเอรอยง หัวใจที่ห้อยลงมาก็หล่นลงมาอีกครั้ง เอมม่า บราเดอร์จางนี่คุณเองคุณทำให้ฉันกลัวแทบตาย เธอตบหน้าอกบ่นด้วยความกลัวไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆในโคมไฟสีดำนี้ ชนบทป่าและเดินไม่กี่ไมล์ทันใดนั้นมีเสียงฝีเท้าดังขึ้น แต่ก็ไม่ได้ทำให้ผู้คนตกใจจนตายจางเอรียงเกาหัวด้วยความลำบากใจและพูดว่า ฉันขอโทษคุณเช่นฉันมาที่นี่เพื่อส่งแกะฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะทำให้คุณตกใจ อย่าโทษคุณเลย ฉันกล้าเกินไปแล้ว เช่นรูโอแลนด์ไม่เสียอารมณ์หรือโกรธต่อโรคร้ายของผู้คน สิ่งที่เกิดขึ้นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นโอ้ฉันเหนื่อยจากการเดินและต้องการพักสักครู่ บราเดอร์จางช่วยรอฉันสักครู่ได้ไหมเอาละคุณเช่นโปรดพักผ่อนจางเอรียงกล่าวว่าเอาแกะและยืนข้างหลังอย่างเงียบๆยืนอยู่ข้างๆและรอเธอเมื่อรู้ว่าจะถอยหลังไป 2-3 ก้าวดูเหมือนค่อนข้างสมเหตุสมผลรูโอแลนเฝ้าดูพฤติกรรมของจางเอรียงและชมเชยเขาอย่างเงียบๆจางเอรียงผู้นี้นอกจากจะยากจนกว่าและพูดน้อยแล้วยังเก่งในด้านอื่นๆมีลักษณะนิสัยและรูปร่างหน้าตาที่ดีและมีความสามารถในการล่าสัตว์ที่ดีในบ้านของพ่อค้าผู้ชายแบบนี้ไม่ดีเหรอ ฉันไม่รู้จริงว่าเช่นรูโอมี่กำลังทำอะไรอยู่คุณเซินฉันเลี้ยงแกะตัวนี้ที่บ้านเมื่อสักครู่นี้คุณไม่ต้องกลับไปบ่นพึมพำ จุดจุดอัญประกาศคู่จู่ๆก็มีเสียงที่ไม่เหมาะสมเข้ามาขัดจังหวะคำพูดของจางเอรอยงในทุ่งที่เงียบสงบนี้จางเอรียงรีบปิดท้องของเขาด้วยท่าทางลำบากใจแต่ท้องของเขาไม่สนใจว่าใบหน้าของเจ้านายของเขาจะดูดีหรือไม่และเขากรีดร้องดังมากขึ้นทำงานหนัก ดูเหมือนนะว่าเขาจะหิวสันนิษฐานว่าผู้ชายคนนี้ไม่เต็มใจที่จะซื้อเงินเสริมให้ตัวเองหลังจากได้รับเงิน3 เพนนีที่เธอจ่ายคืนเช่นรูโอแลนหยิบซาลาเปาสีขาวก้อนใหญ่ออกมาจากตะกร้าจริงๆแล้วอยู่ในอวกาศลุกขึ้นและเดินไปด้านหน้าของจางเอรียงแล้วส่งซาลาเปาให้พี่ใหญ่จางยังไม่ได้กินข้าวนี่กินซาลาเปาเพื่อชดเชย ไม่จำเป็นจางเอรียงรีบโบกมือและปฏิเสธฉันจะกลับบ้านและทานอาหารสักครู่ คุณเช่นควรเก็บไว้เองสำหรับสาวน้อยเช่นคนนี้ จางเอรียงรู้เพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับผู้คน10ชีวิตของเธอ เธอหนีจากแม่ที่อายุยังน้อยและพ่อของเธอก็ไม่สนใจเธอ เธอเติบโตมาพร้อมกับอาหารที่มีรสขมสำหรับเธอซาลาเปาควรเป็นของมีค่ามาก เขาอายที่จะกินเธอเช่นรูโอแลนไม่รู้ว่าเธอได้รับความเห็นนอกเห็นใจจากผู้อื่น และเธอแค่สนใจเด็กโง่ที่น่าสงสารและมัธยัสถ์คนนี้เธอก้าวไปข้างหน้า ยัดซาลาเปาใส่มือเขาแล้วพูดว่าเราช่วยคนงานตามปกติ เจ้าของต้องเลี้ยงอาหารคุณส่งแกะมาให้ฉันสิแล้วฉันจะให้ซาลาเปาแก่คุณ ดังนั้นฉันจะเสิร์ฟอาหารให้คุณเหตุผลนี้สมเหตุสมผลและ เช่นรูโอแลนได้ยัดซาลาเปาให้เขาแล้วและเขาจะดูเหมือนเจ้าเล่ห์หากยัดกลับเข้าไปจางเอรอยงจับซาลาเปาแล้วพูดอย่างอายๆว่าขอบคุณเช่นรูโอแลนยิ้มและพูดว่าไม่ต้องขอบคุณฉัน บราเดอร์จางช่วยฉันได้มากในวันนี้ฉันก็อยากจะขอบคุณเช่นกันจาง เอรียงยิ้มอย่างไร้เดียงสาและก้มหน้าลงเพื่อกินซาลาเปาในเวลากลางคืน ในถิ่นทุรกันดารที่เงียบสงบและว่างเปล่ามีเพียงเสียงเคี้ยวต่ำของ จางเอรียงเช่นรูโอแลนนั่งบนก้อนหินพร้อมกับแก้มของเธอและรอ หลังจากเบื่อแล้วเธอพูดว่าที่ใหญ่จังการเข้าไปในภูเขานั้นอันตรายอย่างที่พวกเขาพูดจริงๆเหรอ เธอจำได้ว่ากลุ่มคนในรถพูดอะไรเมื่อเช้า เธอสนใจที่จะขึ้นไปบนภูเขามาโดยตลอด หากเป็นอย่างที่พวกเขาพูดเธอก็จะปัดเป่าความคิดที่จะขึ้นภูเขาไปโดยสิ้นเชิงจางเอรอยงกลืนซาลาเปาและพูดว่า มันไม่ได้ลึกลับอย่างที่พวกเขาพูด แต่ก็ไม่อันตรายมันขึ้นอยู่กับโชคและความสามารถของทุกคน แล้วคุณเคยเห็นสัตว์ร้ายบนภูเขาบ้างไหม เช่นเสือและหมาป่า ฉันเคยเห็นหมาป่าสองตัวตัวเดียวฉันเคยเห็นเสือดาวด้วยและฉันก็เคยเห็นลูกหมี จุดจุดอัญประกาศคู่ เมื่อพูดถึงการล่าสัตว์จางเอรียงพูดมากและผู้คนก็ไม่อายเหมือนเมื่อก่อน เขาพูดอย่างอิสระพูดถึงนิสัยของสัตว์ดุร้ายบางตัว และยังบอกด้วยว่าสถานที่ในวอลองเมลเทนนั้นปลอดภัยและอันตรายมีสัตว์ร้ายมากมายในสถานที่เหล่านั้น และสมุนไพรมากมายในสถานที่เหล่านั้น จุดจุดหลังจากกินขนมปังนึ่งแล้วเช่นรูโอแลนก็ได้พักผ่อนแล้ว และทั้งสองก็ลุกขึ้นและออกเดินทางไปที่คาโอชานตูเนอร์เมื่อคำนึงถึงความอ่อนแอของ เช่นรูโอแลนแล้วจางเอรียงจงใจชะลอความเร็วลงทั้งสองเดินไปจนสุดทางและพูดว่า ตั้งแต่การล่าสัตว์ขึ้นภูเขาไปจนถึงวิธีเลี้ยงแกะป่า ก่อนที่เช่นรูโอแลนจะเหนื่อยพวกเขาก็เดินกลับไปที่ คาโอชานตูนโดยไม่รู้ตัวนี่น่าจะเป็นแมตช์ในตำนานระหว่างชายหญิง มันไม่เหนื่อยที่จะทำงานเช่นรูโอแลนคิดเมื่อฉันเข้าไปในหมู่บ้านก็เป็นเวลา เอ็กเชอร์แล้วชาวบ้านในหมู่บ้านหลับไปแล้วทุกคนในหมู่บ้านมีนิสัยชอบเข้านอนแต่หัวค่ำเพราะพวกเขาลังเลที่จะจุดตะเกียง คุณต้องรู้ว่าเงินที่ครัวเรือนประหยัดน้ำมันตะเกียงในหนึ่งปีนั้นน่าประทับใจมากเช่นกัน แล้วปากกาและทั้งสองเข้าไปในหมู่บ้านอย่างเงียบๆเดินไปที่บ้านของเช่นรูโอแลนและผูกแกะป่าไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ในสวนหลังบ้าน สวนด้านหลังถูกปกคลุมด้วยวัชพืชซึ่งสูงกว่ากำแพงลานบ้าน อยู่ใกล้ภูเขาเลี้ยงแกะที่นี่ไม่มีใครเคยเห็น Chapter 15 เฟงมิ่ง ไม่จริงลันย่าไม่ใช่ผู้หญิงของเราแล้วทำไมปล่อยให้คนอื่นแต่งงานกับผู้หญิงของเรา ในลานบ้านทางใต้ บนหัวของครอบครัวของเช่นดีเบาหัวหน้าครอบครัวเช่นดีเบาเพิ่งฟังคำแนะนำของภรรยาของเขา และระเบิดเสียงดัง ทุกคนรู้ว่าการแต่งงานระหว่างครอบครัวของเรากับตระกูลจางเก่าคือสิ่งที่ลูกสาวเราต้องการ นี่จะเติมหลานย่าทำไมให้คนคิดถึงเรา อย่าปล่อยให้ทุกคนสะกิดกระดูกสันหลังของเรา เช่นดีเบาไม่ใช่คนดีแต่เขาไม่ใช่คนเลวอย่างแน่นอนเขาละเลยและเพิกเฉยต่อหลานสาวของเช่นรูโอแลนเช่นรูโอแลนกำลังหิวโหยหนาวเหน็บและมีชีวิตที่ย่ำแย่เขาไม่เคยละเลยเขาในสายตาของเขาหลานหยาคือธุรกิจของลูกคนที่สองและเป็นความรับผิดชอบของลูกคนที่สองด้วยเป็นลุงไม่มีความรับผิดชอบไม่มีภาระต้องดูแลนอกจากนี้แม้ว่าเขาต้องการควบคุมแต่ก็ไม่สามารถควบคุมได้เขาเป็นเกษตรกรอาหารเล็กน้อยที่เขาวางตลอดทั้งปีไม่เพียงพอสำหรับภรรยาและลูกๆของเขาจะมีอาหารเหลือใช้ดูแลเด็กห้องสองได้อย่างไร ไม่เป็นไรถ้าเด็กยังเป็นเด็กท้ายที่สุดเขามาจากตระกูล เช่นเก่าเขาจำมันได้เมื่อเขาช่วยออกจากปากของเขาเล็กน้อย แต่ลูกเป็นเด็กผู้หญิงไม่ช้าก็เร็วผู้หญิงคนนั้นมาจากครอบครัวของคนอื่น การเอาอาหารจากครอบครัวตัวเองไปเลี้ยงครอบครัวคนอื่นไม่ผิดด้วยความคิดแบบนี้ เขาจึงเพิกเฉยต่อชีวิตและความตายของเช่นรูโอแลนมาโดยตลอด และความสัมพันธ์ระหว่างพ่อของเธอกับสามีของเธอก็เป็นคนแปลกหน้าเช่นกัน ตอนนี้ให้เขาคำนวณหลานสาวที่เขาไม่เคยดูแลและเอาใจใส่ เขาไม่มีใบหน้าที่ใหญ่โตขนาดนั้นยูคิดมานานแล้วว่าพวกผู้ใหญ่ของเธอจะมีปฏิกิริยาแบบนี้ แต่เธอก็ไม่กลัวหลังจากอยู่ด้วยกันมาหลายปีเธอก็เข้าใจอารมณ์ของเขาอย่างถ่องแท้แล้ว และรู้วิธีเอาชนะเขาโดยธรรมชาติ ดูเธอสิ เธอตะโกนทันทีที่เธอพูด และถ้าเธอไม่ทำงานเธอก็จะเสียงดังอะไรกันเนี่ยอีกอย่าง ฉันไม่ได้วางแผนที่จะทำเพื่อพวกเราเท่านั้น ไมเออร์ฉันก็ด้วย สำหรับหลานย่าคิดถึงไหมพ่อเท่าประการที่สองลูกของหลานย่าหิวตลอดทั้งวัน แล้วทำไมหิวครอบครัวเรายากจนและถ้าคุณต้องการช่วยเด็กก็ช่วยไม่ได้ แทนปล่อยให้เธอแต่งงานกับลาวจางดีกว่า ลูกคนที่สองคุณปล่อยให้ลูกหิวไม่ได้ใช่ไหม เธอบ่นเสียงดี อีกอย่างลูกคนที่สองไม่อยู่บ้านหลานย่าเป็นผู้หญิงที่อาศัยอยู่ใต้เงาตะเกียง เผื่อว่าหนุ่มโสดคนไหนคิดถึงเธอ เขาจะทำเรื่องน่าอึดอัดใจให้พวกเราเห็นหน้าไหมล่ะ ของตระกูลเช่นเก่าคุณยังมีลูกสาวและลูกชายที่ยังไม่ได้แต่งงานหรือไม่ ยูเป็นคนตั้งใจและไม่ต้องการแข็งกร้าวกับผู้ชายของเธอ เธอรู้ว่าคนของเธอสนใจอะไรกลัวอะไรและคำพูดเบาๆสองสามคำที่สั่นคลอนความแน่วแน่แต่เดิมของเขา ไม่เป็นไร ลูกคนที่สองยังมีชีวิตอยู่ทำไมผู้หญิงต้องเป็นนายของครอบครัว เช่นดีเบาพูดด้วยน้ำเสียงบูดบึ้งแต่น้ำเสียงของเขาไม่หนักแน่นเหมือนเมื่อก่อนเมื่อเห็นการคลายตัวของผู้ชาย อยู่ก็ยิ้ม ถึงเราจะไม่ใช่พ่อแม่ของหลานย่า เราก็ไม่สามารถตัดสินใจแทนเธอได้ แต่เรายังมีแม่ไม่ใช่หรือ นั่นคือย่าของหลานย่าดังนั้นเราตัดสินใจได้เสมอสำหรับลูกคนที่สองอจุดอัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ หญิงชราไม่ยอม เช่นดีเบารู้จักแม่ของเขาเป็นอย่างดี ยกเว้นที่ชายคนที่สามและเงินแม่เท่าไม่สนใจอะไรนับประสาปัญหาของครอบครัวทั้งสอง ไม่ต้องห่วง หญิงชราจะตกลง ยูมีความมั่นใจเต็มเปี่ยมทำไมตั้งแต่ครอบครัวแตกแยกจนถึงตอนนี้ บ้านหลังใหญ่ของพวกเขาคือลูกกตัญญูและหลานชายของหญิงชรา ทุกๆปีอาหารแมว500ตัวไม่เพียงพอสำหรับส่งให้เธอแน่นอน ทั้งหมดนี้ได้รับการยืนยันโดยมนุษย์เอลฟ์ของเธอ เธอมีลูกชาย2คนและกำลังจะเป็นแม่สามีในอนาคต ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหยุดมากเกินไปเพื่อที่ลูกสะใภ้ในอนาคตจะได้พูดอะไร ดังนั้นแม้ว่าเธอจะรู้สึกลำบากแต่ก็ยังกัดฟันในทางกลับกันดูที่ลูกคนที่สองเขาไม่ได้จ่ายเงินสำหรับเงินบำนาญของหญิงชราหญิงชราพาลูกคนที่สามไปอีก 2-3 ครั้งมันไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์และซ่อนตัวอยู่ลูกชายคนเดียวกันทำไมแค่ออกไปหาอาหารจากครอบครัวและคนอื่นจะไม่ไร้สาระ เธอไม่สมดุลมาหลายปีแล้วเวลานี้เธอกำลังคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้หากหญิงชราปฏิเสธที่จะช่วยเหลือเธอจะไม่จ่ายเงินบำนาญในอนาคตเธอจะไม่จ่ายแม้แต่เม็ดเดียวอย่างไรก็ตามมีลูกคนที่สองที่นั่นตอนนี้เธอไม่กลัวที่จะพูดอย่างไร้ความรับผิดชอบลับหลังคนอื่นเมื่อถึงเวลาเธอจะคุยกับหญิงชราโดยตรงเพื่อดูว่าเธอไม่กล้าช่วย ซินเนอร์คิดอย่างนั้นแต่เธอพูดบางอย่างที่แตกต่างออกไปคุณจำได้ไหมว่าพระยูฟางได้ให้หมอดูแก่แม่ของเราโดยบอกว่าแม่ของฉันมีหลานสาวชื่อเฟงมิ่งและเธอสามารถเป็นแม่ได้แม่ มีหลานสาวเพียงสองคนคือไมเออร์และลันยาลันยาเธอผอมเหมือนลิงแห้งเดินสะดุดตลอดทั้งวันและหาชายขาติดโคลนที่มีฐานะดีอย่างเธอลำบากเจ้าชายคนไหนจะทำได้ แฟนซีเว้นแต่คุณจะตาบอดไมเออร์ของเราแตกต่างออกไป เธอหล่อเหลามีชีวิตชีวาและนิสัยดีบางทีเราอาจจะโชคดีในอนาคตก็ได้ถ้าเราตกลงกับเขาจริงๆครอบครัวเราจะไม่เป็นไรเหรอแล้วเราจะได้เป็นจักรพรรดิญาติและญาติผู้ที่มีกลิ่นหอมและเผ็ดเพลิดเพลินไปกับความเจริญรุ่งเรืองและความมั่งคั่งไม่รู้จบหมู่บ้าน GAFU และจินคันของเรายังสามารถติดตามคนร่ำรวยและร่ำรวยได้แต่ถ้าเธอได้รับอนุญาตให้แต่งงานกับเด็กชายคนที่สองของตระกูลจางเก่าเมอจะเป็นหมู่บ้านในชีวิตของเธอภรรยาของฉันฉันจะคาดหวังอะไรอีกพระท่านเที่ยว เฟิงหมิงเช่นรูโอมี่ซึ่งแอบฟังอยู่นอกประตูรู้สึกตกใจแต่เธอได้ยินเรื่องนี้เพียงครั้งเดียวปรากฏว่าเธอยังมีชีวิตที่น่าทึ่งแม่ของฉัน เช่นรูโอมี่มีความสุขมากดังนั้นเธอจึงกล่าวว่าจากรูปร่างหน้าตาและรูปร่างของเธอการเป็นภรรยาหรือคุณย่าของครอบครัวที่ร่ำรวยจึงไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนฉันไม่ได้คาดหวังว่าเธอจะไม่ใช่แค่ภรรยาหรือคุณย่าเท่านั้นแต่เธอยังเป็นชะตากรรมของมารดาด้วย ถ้าอย่างนั้นดิ้งกูซี่เป็นเพียงร้านขายโลงศพเล็กๆและเจ้าของร้านเธอคู่ควรกับเธอไม่ใช่เหรอ ในขณะที่เธอกำลังดิ้นรนเสียงของพ่อของเธอก็ดังขึ้นอีกครั้งคุณเชื่อในสิ่งที่พระยู่ฟางพูดหรือไม่พวกนั้นล้วนเป็นคนโกหกแล้วผู้หญิงในหมู่บ้านที่โง่เขลาเช่นคุณล่ะ โอ้นั่นไม่จำเป็นเลยเขาทำทุกอย่างที่เขาคำนวณเพื่อคนในหมู่บ้านของเราในตอนนั้น ถ้าคุณไม่เชื่อฉันไปถามชุนซิเนียงในตอนนั้นพระบอกว่าชุน จื่อแต่งงานกับภรรยาและมีลูกที่อายุ17ใช่ฉันคิดว่าเราอาจจะได้เจอไมเออร์ด้วยก็ได้ ยูตอบโต้เช่นดีเบาหยิบหม้อไปและพูดอย่างไม่เห็นด้วยแม้ว่าจะถูกต้องพระกำลังพูดถึงหลานสาวของแม่และเขาไม่ได้หมายถึงเราไมเออร์ลูกคนที่สามยังไม่ได้เป็นลูกชายแท้ๆบางทีเขาควรจะอยู่ในครอบครัวที่สามลูกสาวของเธออยู่ที่ไหน เอาเถอะมันเป็นแค่คุณธรรมของเฮอริเซียมของลูกคนที่สามจะเกิดสาวงามแบบไหนกันเมื่อพูดถึงลุงตัวน้อยอยู่เต็มไปด้วยความคับข้องใจตั้งแต่เธอยังเด็กลุงตัวน้อยคนนี้เป็นคนลำบากที่ทำอะไรไม่ได้และกินอะไรไม่ได้คุณบอกว่าคุณเป็นคนบ้านนอกคุณทำการเกษตรที่ดีไม่ได้เหรอ ฉันต้องรีบไปเรียนโดยบอกว่าฉันจะเป็นแชมป์และเป็นข้าราชการระดับสูงเป็นผลให้เขารู้แจ้งเมื่ออายุ8 ขวบและยังสอบไม่ผ่านด้วยซ้ำมันน่าละอายจริงๆ Chapter 16 Attentive เช่นเดียวกับหญิงชราผู้ซึ่งสุ่มสี่สุ่มห้าอาที่อายุน้อยกว่าเขาบอกว่าจะให้เขาไปเรียนตอนเรียนเมื่อครอบครัวแตกแยกเขาทิ้งที่ดินอันดีและบ้านเก่าไว้ให้เขาเธอยังให้เอาอาหารชราภาพให้เธอทุกปีไปอุดรูรั่วของลุงให้เต็มความจริงแล้วลุงไม่ใช่สาระในการอ่านเลยเหตุผลที่อ่านหนังสือต่อก็เพื่อหลีกเลี่ยงงานภาคสนามที่หนักหน่วงน่าเสียดายที่หญิงชรามองไม่เห็นสิ่งนี้นอกจากนี้เธอยังฝันว่าวันหนึ่งลุงสามารถมีชื่ออยู่ในบัญชีทองกวางจงยาโอซูเธอจะติดตามภรรยาของจักรพรรดิด้วย มันไร้สาระมากเช่นดีเบาก็ไม่พอใจกับพี่ชายคนที่สามคนนี้เช่นกันเขาไม่ได้ปฏิเสธเมื่อเขาได้ยินภรรยาของเขาฝังเขาเขาแค่พึมพำเราจะพูดเรื่องนี้กันที่บ้านคุณต้องไม่ให้แม่ของคุณได้ยินระวังเธอด้วยคุณกำลังสร้างปัญหาฉันรู้ฉันไม่ได้บ้าหรือโง่คุณกล้าดียังไงมาว่าแม่คุณเป็นประเด็นฉันอยากตาย USHI เห็นด้วยแอบมีความสุขแม้ว่าผู้ชายจะไม่เห็นด้วยที่หลานหยาแต่งงานกับไมเออร์ของเธอในตอนท้ายแต่น้ำเสียงของเธอก็ไม่ได้รุนแรงเหมือนในตอนแรกถ้าเธอทำงานหนักขึ้นและเป่าหูมากขึ้นเขาก็จะตกลงอย่างแน่นอน จุดๆที่นี่เช่นรูโอแลนด์ไม่รู้ว่าเธอถูกคำนวณโดยคนอื่น หลังจากส่งจางเอรียงไปแล้วเธอก็ป้อนมันเทศให้แกะ กินขนมปังเนื้ออีกชิ้นและเข้านอนเอ็กเชอร์เดินมากเกินไปในตอนกลางวัน และคราวนี้เธอนอนหลับสนิทและไม่ลุกขึ้นจนกว่าจะถึงสามเสาตอนพระอาทิตย์ขึ้นหลังจากแต่งตัวแล้ว เธอก็ออกอากาศยิมนาสติกในสนามและเธอก็หยุดจนกระทั่งเหงื่อออกบางๆบนร่างกายนี่คือจุดเริ่มต้นขององค์การออกกำลังกายของเธอว่ากันว่าเธอต้องกี่นาทีละคำและเธอก็ต้องการความช่วยเหลือเล็กน้อย ร่างกายของเธออ่อนแอเกินไปที่จะออกกำลังกายอย่างหนักในช่วงแรก มันถูกต้องที่จะทำยิมนาสติกวิทยุฉันมีความคิดทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องนี้ เมื่อร่างกายแข็งแรงขึ้นเธอจะเล่นโยคะฝึกไทชิฝึกยูโด และค่อยๆออกกำลังกายหนึ่งฤดูหนาวฉันจะออกกำลังกายร่างกายของเธอด้วยพอไปล้างตัวหลังออกกำลังกาย เธอพบว่าถังน้ำที่บ้านว่างเปล่าเธอหยิบถังไปตักน้ำเมื่อผ่านไปที่บ้านของลุงเธอเห็นคุณป้ายืนให้อาหารหมูอยู่นอกบ้านในความทรงจำของฉัน ป้าไม่เคยคุยกับเธอเลยเธอริเริ่มที่จะบอกคนอื่นว่าพวกเขาจะดูแลเธอแม้ว่าเธอจะพูดกับเธอสักคำหรือสองคำเป็นครั้งคราวเธอก็ไม่โกรธมากต่อมาเช่นรูโอแลนเชื่อฟังและทุกครั้งที่เธอเห็นมาดามของเธอเพียงแค่ก้มศีรษะและไม่มองมันคราวนี้เธอกำลังจะก้มศีรษะเหมือนเคยและแสร้งทำเป็นไม่เห็นแต่เธอไม่คิดว่าคุณป้าจะทักทายเธออย่างผิดปกติลัญญาไปเอาน้ำ ตกลงเช่นรูโอแลนตกลงด้วยความประหลาดใจเล็กน้อยวันนี้เป็นวันอะไรฉันมักจะไม่สนใจเธอเมื่อเจอกันแต่ตอนนี้ฉันรีบเร่งที่จะคุยกับเธอ วันนี้แดดออกทางทิศตะวันตกหรือเปล่าคะก่อนที่เธอจะได้ศึกษาและทำความเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นคุณป้าก็หันหน้ามาและตะโกนลั่นห้องฟู่คุณฟู่คุณออกมาช่วยหลานเมยอเลือกน้ำ2-3ถังเธอเป็นบ้านของเด็กผู้หญิงเธอมีกำลังบ้างไหมไปเอาน้ำมา จุดจุดอัญประกาศคู่อัญประกาศคู่มาที่ใหญ่เช่นฟูกูลเดินออกจากห้องใบหน้าของเขาดูไม่ค่อยดีนักเขาไม่มีความประทับใจที่ดีต่อเช่นรูโอแลนลูกพี่ลูกน้องคนนี้เขาตกตะลึงทั้งวันและเขาไม่ได้พูดอะไรเลยเมื่อเขาเห็นผู้คนเขายังตำหนิแม่ของเขาที่มีจมูกยาวทำงานไม่เสร็จแล้วคนที่รับผิดชอบคนอื่นจะทำอย่างไร อย่างไรก็ตามต่อหน้าคนนอกเขายังต้องให้ภรรยาของเขาเผชิญหน้าถือเสาจากมุมสนามและเดินออกไปด้วยใบหน้าที่มืดมนเฮ้ถังคุณเอาอีกถังเป็นไปไม่ได้ที่จะหยิบถังน้ำบนเสาแบน ป้าหยุดเขาจากนั้นหันหน้าไปทางเธอแล้วตะโกนเฉียวเหลียนส่งถังออกมาฟู่คุณต้องการไปเอาน้ำให้หลานย่าเฮ้ยมาแล้ว ประตูห้องโถงเปิดออกและพี่สะใภ้ลี่กิเอโอเลียนในล็อบบี้ก็เดินออกไปช้าๆพร้อมกับท้องที่กำลังตั้งท้องของเธอเมื่อเธอส่งถังให้ชายของเธอเธอยังคงมองเช่นรูโอแลนอย่างเข้มงวดลี่กิเอโอเลียนไม่พอใจที่แม่สามีของเธอสั่งให้เจ้านายของเธอทำงานหากเป็นงานของเธอเองก็คงไม่เป็นไรใครทำให้ผู้ชายของเธอเป็นลูกชายคนโต แต่เธอไม่พอใจที่จะขอให้ผู้ชายของเธอช่วยสาวขี้เมาคนนี้มันน่าอายแค่ไหนที่มีญาติแบบนี้มันสายเกินไปที่จะซ่อนตัวและรีบไปช่วยเธอทำงานจริงๆไม่เป็นไรเหรอ แต่เธอไม่กล้าบอกแม่สามีของเธอดังนั้นเธอจึงได้แต่ระบายความโกรธของเธอต่อเช่นรูโอแลนเช่นรูโอแลนกลอกตาอย่างไร้เดียงสาทำไมคุณถึงจ้องมองมาที่ฉันไม่ใช่ว่าฉันขอให้คนของคุณช่วยฉันตักน้ำด้วยแม่สามีของคุณเป็นผู้ริเริ่มหรือไม่ ใครยุยงพวกพี่ได้จะไปกับใคร อดทนอะไรมาจ้องฉันเช่นฟูกูลไม่เห็นการเคลื่อนไหวเล็กน้อยระหว่างผู้หญิงสองคนและหยิบถังและเดินไปที่บ่อน้ำเมื่อเช่นรูโอแลนไล่ตามบ่อน้ำหอบเขาเติมถังแล้วเมื่อเห็นถังน้ำเลื่อนไปด้านข้างเช่นรูโอแลนรู้สึกอิจฉาเมื่อไหร่ที่เธอจะได้รับพลังงานมากมายจากคนอื่นเธอจะสมบูรณ์แบบหากเธอมีถังน้ำโดยไม่ต้องหายใจและหัวใจของเธอจะสมบูรณ์แบบหากเธอไม่หายใจ หลังจากเติมน้ำ2ถังแล้วเช่นฟูกูลก็รับน้ำแล้วเดินกลับโดยไม่พูดอะไรสักคำในเวลานี้เช่นรูโอแลนแทบจะตามไม่ทันเมื่อเธอกลับถึงบ้านเธอวิ่งไป 2-3 ก้าวเพื่อก้าวไปข้างหน้าและเปิดประตูรั้วเพื่อออกไปที่ล็อบบี้ที่ก็เข้าไปเช่นฟูกูลเทน้ำลงในถังเก็บน้ำและเช่นรูโอแลนคิดว่าจะทำหลังจากการเทแต่เขาไม่คิดว่าเขาจะถือถังเปล่า2ถังแล้วเดินออกไปนี่คือ จุดจุดจังหวะที่จะช่วยให้เธอเล่นได้เต็มที่จิตวิญญาณของเช่นรูโอแลนอยู่ในใจเธอมันญาติไร้มารยาทถ้าไม่โดนข่มขืนจะลักขโมยครอบครัวคุณป้ากำลังทำอะไรอยู่ โดยไม่คาดคิดเช่นฟูกูลเดินทางอีก 2-3 ครั้งเพื่อเติมถังน้ำของเธอเขาวางถังของเช่นรูโอแลนไว้ในครัวโอเคฉันจะกลับไปถ้าไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนบราเดอร์ฟูคุนเช่นรูโอแลนตะโกนโดยไม่รู้ตัวเมื่อเช่นฟูกูลถามเธออย่างกระวนกระวายใจว่ามีอะไรอีกเธอพูดไม่ออกเดิมทีนิสัยไม่ดีหลังจากที่เธอช่วยเธอต้องการให้บางสิ่งกับเธอเพื่อแสดงถึงความในใจของเธอแต่เธอจะเอาของที่อยู่ในพื้นที่ของเธอออกไปได้ไหม แล้วที่มาของสิ่งเหล่านั้นล่ะเธอไม่สามารถทิ้งปัญหาไว้ข้างหลังและสร้างปัญหาได้ฮ่าฮ่า ไม่เป็นไรฉันอยากได้เมล็ดเมลอนญี่ปุ่นทอด1กำมือสำหรับพี่สะใภ้ ฮ่าฮ่าฉันลืมไปว่าเมื่อวานฉันกินเมล็ดเมลอนญี่ปุ่นไปแล้ว แล้วไงล่ะฉันจะเก็บไว้ตอนตุ๋นพรุ่งนี้เมลอนญี่ปุ่น และอื่นๆฉันเก็บไว้พอแล้วทอดส่งให้พี่สะใภ้เช่นรูโอแลนพูดอย่างดื้อรั้น เธอรู้สึกไร้ยางอายเมื่อได้ยินดังนั้นจึงเป็นการดีกว่าที่จะไม่พูดราวกับว่าเธอแค่เอาปากไปหลอกคนอื่นไม่ มันไม่มีอะไรแบบนี้เมื่อเช่นฟูกูลได้ยินว่าเธอเรียกร้องให้หยุดตัวเองเพราะเหตุนี้ เธอเดินออกไปโดยไม่หันกลับมามองแต่เมื่อเธอไปถึงประตูรั้ว เธอหยุดและพูดกับลูกพี่ลูกน้องที่ยังโง่เขลายืนอยู่ในสวนนั่นคือสิ่งเดียวเกี่ยวกับบ้านของคุณฟืน1 เดือนไม่พอสำหรับเผาสิ่งเล็กน้อยนี้ฉันจะนำมาให้คุณในตอนบ่ายเมื่อเขาพูดประโยคสุดท้ายเขาก็ก้าวเท้าใหญ่ไปที่บ้านของเขาแล้วแม้ว่าเช่นรูโอแลนยังคงสงสัยแรงจูงใจของป้าที่มีต่อการต้อนรับของเธอแต่เธอก็ยังรู้สึกประทับใจเล็กน้อยกับการแสดงของลูกพี่ลูกน้องของเธอเธอกินเมลอนญี่ปุ่นเสร็จแล้วก็พูดอะไรฉันต้องทอดเมล็ดเมลอนญี่ปุ่นแล้วส่งไปให้พี่ชายที่ล็อบบี้